ค่ะ
อันไหนคะอัปเดตผลงานหน่อยค่ะช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ช่วงนี้นะคะก็ยังมีซิงเกิลเพลงแห่งหัวใจให้ติดตามกันอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง on air รายการฮาจะเกรงค่ะอ่าเป็นรายการนี้เคยมีมาแล้ว แต่ก็กลับมาทำอีกรอบนึงนะคะ ยังมีถึงวันที่ สิบ นะคะนะคะใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็ช่องสารแนนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีผลงานเพลงหรือว่างานอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ติดตามกันทางแฟนเพจของเนสแล้วก็ทางเว็บ True Music นะคะ
และอย่างซิงเกิลเพลงนี่คือทำ เอ็ม วี เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ ก็ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะใช่
กระแสเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ยอดวิว สองแสนกว่าวิวแล้วค่ะ ใช่ก็ดีใจมากไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบเข้าไปชมแล้วก็ติดชมกันแล้วก็ชื่นชอบผลงานเพลงของเนสค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วอย่างส่วนเออเป็นพิธีกรนะคะทำเองหรือเปล่า
อ๋อ เป็นแขกรับเชิญค่ะ ใช่ไปเป็นแขกรับเชิญไปร่วมแสดงในนั้นค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ใช่ค่ะ
เออได้ข่าวว่าเป็นน้องใหม่ของมอรังสิตแล้ว
อ๋อ ใช่ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ยังอยู่ในช่วงกำลังจะไปสัมภาษณ์ทุนค่ะ พอดีเนี่ยได้ขอทุนด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอไปสัมภาษณ์แล้วก็จะมีข่าวดีไง เดี๋ยวจะอัปเดตให้แฟนๆได้รู้กัน แต่ว่าจะเรียนที่นี่แน่ๆค่ะ ใช่ เดี๋ยวตื่นเต้นจะได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้ว เออ
คณะอะไรอะ
คณะนิเทศค่ะ วิทยุโทรทัศน์ค่ะ
ค่ะกลัวไหมคะว่าคนจะจับตามองความสัมพันธ์ของเราเพราะว่าเราไปเรียนที่เดียวกับไบร์ท
อ๋อ ก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเจมส์หรือว่าจะเป็นอ่าโซ่ค่ะ ก็เรียนที่เดียวกันคณะเดียวกันด้วย เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่ามหาลัยเนี้ยเป็นเด็กเด็ก เอ เอฟ ก็ไปเรียนหลายคน ใช่ก็จะเจอเพื่อนๆไม่ไม่ได้เฉพาะเนสกับไบร์ทค่ะ ใช่
ความสัมพันธ์เรากับไบร์ทก็คือเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ